สวัสดีค่ะ พบกับ KruFai อีกแล้วนะคะ ในภาษาอีสาน ภาษาอิฉัน อี พี ที่หกแล้ว เอาเป็นว่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราไปดูสถานการณ์ตัวอย่างกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
เนปจูน
ค่ะ
เฮ็ดหยังลูก
อ๋อหนูหาเงินค่ะครูขา
เอาเงินเสียติ
ค่ะ
เงินเสียเท่าไหร่
แบ่งเศร้าค่ะครูขา
แบ่งเศร้าเสียแล้วนี่บ่
ค่ะ
เอาเอาเดี๋ยวกูหาซอยสัตว์
ค่ะ แต่แบบนี้โอ๊ย
เอามุดเข้าไปลูกมุดเข้าไป เออมุดเข้าไป
โอ๊ยอยู่ใส่น้อวันนี้เงินก็ได้
คำแรกนะคะก็คือคำว่า แบ่งเศร้า แบ่งเศร้า หรือใบเศร้า ใบเศร้า หมายถึงธนบัตรชนิดราคา ยี่สิบ บาทนะคะ ต่อกันที่สถานการณ์ที่สองค่ะ
ผู้ใดโทรมาวะอุ้ยคุณครูฮัลโหลค่ะ
เนปจูนมาลูก
ค่ะ
อันกินข้าวเที่ยงเราไป
โอ๊ยกินแล้วค่ะครูขาแซ่บแซ่บ
ค่ะ คุณครูว่าสิว่านให้ไปเอาของอยู่ห้องวิชาการให้แม่ลูก
อ๋อค่ะ เอาของอีหยังจ้ะ
เออไป อันเล่มปอพ่อหม้อหนึ่งนะลูกเด้อ
อ๋อค่ะ
เออขึ้นไปโลดอันเพื่อนสิหูจักอยู่ดอกมาให้คุณครูเด้อ
ค่ะค่ะ
เออคุณครูถ่ายอยู่อาคารสี่เด้อลูก
ค่ะ เดี๋ยวหนูเอาไปให้ด้วยค่ะ
จ้าจ้าขอบใจหลายลูก
โอ๊ยครูก็โทรมาใส่เออคือจั่งซี้มึงมื้อหนึ่งน่ะฉันน่ะย่างไปทางบ้านพู้นแหมเขาเจ้าเว้ากันลืบลืบอยู่นางนี่ละถูกเลขเออโอ๊ยเป็นล้านพู้นล่ะเนาะโอ๊ยเว้าแล้วอยากถือคือจั่งเขาให้แต่จะเฮ็ดจั่งใดวะบุญบ่มีนี่ฮึ
ไปบวช
โอ๊ยไปบวชพะนะฉันเป็นกะเทยไปบวชจั่งใด
เอาบวช
ฉันก็สิเอาผ้าเหลืองเต้นอ้อมบ้านตั่วเนาะผิดประเพณีกะเทย
ตึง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 
ผู้ใดโทรมาโอ๊ยครูโทรมาอีกแล้วฮัลโหลค่ะครูขา
เนปจูนไปเอามาให้ไปเลยลูกคุณครูถ่าโดนเราได้นี่
เอ่ออ่าอ๋อค่ะๆๆอันหนูลืมข้าวไหมคะครูขา
แน่ครูว่าแล้วว่าอยู่เครื่องชั่วโมงพุ่นเนี่ยนี่เอาเร็วๆลูกมันถึงหอดเวลาเรียนแล้ว
อ๋อค่ะๆๆเดี๋ยวหนูฟ้าวไปเอาตอนนี้ล่ะค่ะ
ค่ะเร็วๆเร็วลูก
เออเดี๋ยวกูไปเอาอันนี้ให้ครูก่อนเด้อไปก่อนเด้อ
คำว่า ลืมคาว ลืมคาว หมายถึง หลงลืมชั่วครู่ หรือหลงลืมชั่วขณะค่ะ และสถานการณ์ที่สามค่ะ
สวัสดีค่ะเดินทางกลับบ้านปลอดภัยลูกโอ้
เอารถรถไปไสโอ๊ยบ่ทันซ้ำโอ๊ย
เนปจูน
ค่ะ
แล่น้ำยางโลนึงน่ะ
โอ๊ยแล่นนำรถค่ะครูขารถไปแล้ว
บ่ทันรอด
ค่ะ
กลับบ้านจังไดล่ะบัดนี้น่ะ
อุ๊ยจักหนูสิกลับมาจั่งใดครูขา
เอาก็เป็นแต่รู้โตนแท้ เอาสิไปค่ะสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวถามครูจักหน่อยหันครูยืนเว้นเดี๋ยวเดี๋ยวครูไปส่งเฮียนเนาะ
เอาค่ะขอบคุณค่ะ
ได้แต่เป็นตาลุกตนตาลุกตนเดี๋ยวน้องถ่ายแป๊บนึงสันโลก
และคำที่สามนะคะก็คือคำว่า ตาลุโตน ตาลุโตน บางที่ก็อาจจะเป็นตาอีโตน ตาอีโตน หรือมีคนที่เข้ามาชมแล้วก็เม้นไว้นะคะ เรียกว่า ตาลุโตน ตาลุโตนก็มีนะคะ ก็จะเรียกแตกต่างกันออกไปตามแต่ละพื้นที่ตามแต่ละท้องถิ่นนะคะ ซึ่งทั้งตาอีโตน ตาลุโตน ตาลุโตน หมายถึงน่าสงสารนั่นเองค่ะ สำหรับ อี พี หก นะคะ ก็มีคำมาฝากวันนี้ สาม คำด้วยกันนะคะ น่าจะจำได้กันทุกคำนะคะ ก็คือมีคำว่า แบ่งเศร้าหรือใบเศร้า ลืมข้าว แล้วก็ตาลุโตนนะคะ ก็อย่าลืมติดตามภาษาอีสานภาษาอิฉัน อี พี ต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ